สิทธิการิยะ พระอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ใดเกิดมาบวชเรียนเขียนอ่านในพระพุทธศาสนา จบ 84,000 พระธรรมขันธ์ หากไม่เห็นพระคาถาบทนี้ เหมือนเกิดมาเหยียบแผ่นดินผิดนั้นแล เสียชาติที่ได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ พระคาถาบทนี้ เทวดาในหมื่นโลกธาตุทุกองค์ มาปกปักรักษาบุคคลผู้นั้นไม่ขาด ไม่ให้ต้องอุบาทว์และโรคภัย ในเมื่อผู้นั้นภาวนาทุกวันเช้าค่ำ จะได้เป็นเจ้าใหญ่นายคน ไปทางไหนไม่อดอยากของฝากและของกิน ถึงในแผ่นดินเมืองคน ไม่เคยยากจน และมีแต่สวัสดีมีชัย ท่านจงจำให้ขึ้นใจเถิด หากภาวนาทุกวันคืนไม่ขาด จะได้อานิสงส์มาก พระคาถานี้มีชื่อว่า พระคาถาเทพชุมนุม บทพระคาถาว่าดังนี้ โภนโตเทวาสังขโย สัพเพอินทรา พรหมานุพยัญชนะ สัพเพเทวกาโย รักขันตุสัพเพเทวตา